เพื่อเห็นหน้าเพื่อ อยากกินยังต้องได้กิน กูต้องมานั่งต่อคิวอย่างนี้บ่รู้นี่ตอนนี้
ไม่ใช่นั่งต่อคิวมันจะตายเหรอ
โอ้โห ยังต้องได้มาต่อคิวนี่ฮะ
ก็มันไม่มีโต๊ะนั่งไงทำแปลก
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ๆก็นี่ไงมันมีก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวอะไรมันเป็นซุกี้
ก็มันมีก๋วยเตี๋ยวไง
มันมีก๋วยเตี๋ยวได้ไงวะ อยากกินข้าวต้มอ่ะ
ก็ข้าวไปต้มได้มันมีข้าวด้วยอยู่เนี่ย
โอ้ย ทำไมดูไปดูมาก็สวยนะ
ไม่สวยแล้วมึงจะชอบกูเหรอ
กูชอบคนปากหมาครับ